สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมนะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองทุกคนนะก็ซึ่งแอปในวันนี้นะครับผมนะก็มีชื่อว่าแอปอะไรเอ่ยนะแอป Cashzine นะครับทุกคนนะก็ให้เรานะครับมาที่ Google Play Store นะครับหรือจากกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Cashzine นะครับแล้วก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับแอป Cashzine ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ไม่ใช่สิ <laughs> สิบ ล้านครั้งนั่นเองทุกคนนะนี่เลยนะ สิบ เอ็ม นั่นเองเนาะ M ก็คือล้านนั่นเองทุกคนนะครับมีรีวิวนะครับประมาณ สี่จุดห้า ดาวด้วยกันนะครับอ่าเรามาดูรีวิวกันหน่อยนะครับผมนะใช้งานดีมากครับปกติเป็นคนอ่านข่าวอยู่แล้วพอจัดหมวดหมู่ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้รู้ว่า ด้วยว่าคนอื่นสนใจอะไรอยู่สำหรับคนที่สนใจแอปนี้เพียงแค่ติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนนะครับผมอ่าก็มีการเล่นแล้วก็ทำได้เงินด้วยนะครับก็คือว่ามีการอ่านข่าวแล้วก็ทำเงินได้ด้วยนะครับจากการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ ถอนให้เร็วๆหน่อยนะครับได้ไหมคะหนูถอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรอมาสิบสองชั่วโมงอ้ออันนี้คือว่าปกตินะครับแอปนี้นะครับผมนะเวลาถอนเงินนะครับเงินจะเข้าประมาณห้าวันทำการนะครับผมนะโอเคนะเมื่อเราทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับให้เราทำมาที่คำว่าหน้าของฉันนะครับตรงนี้นะมันจะมีเมนูนะครับให้เราทำการล็อกอินนั่นเองนะมันจะขึ้นแบบนี้ทุกคนนะ อาจจะขึ้นคำว่าเข้าสู่ระบบนะให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบนะมันจะมีเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook เข้าสู่ระบบผ่าน Gmail อันนี้คือแล้วแต่เรานะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านอะไรนะครับผมตรงนี้นะ อ่านะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบผ่านอ่า Facebook นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นนะครับเป็นในส่วนของโลโก้แล้วก็ชื่อนั่นเองทุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะของเพื่อนๆที่เพิ่งสมัครมาใหม่ก็จะมีคะแนนเป็นศูนย์นะครับตรงนี้นะอ่าถ้าคุณอยากได้คะแนนนะครับคุณก็มาใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้นะใส่รหัสเชิญนะครับสาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้าหรือคุณมีของเพื่อนคุณก็ใส่ของเพื่อนก่อนถ้าไม่มีของเพื่อนก็ใส่ได้เลยนะครับสาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้านะครับใส่ในช่องนี้นะกดที่คำว่าใส่รหัสเชิญแล้วก็คุณกดเข้าไปแล้วก็ใส่คุณจะได้รับคะแนนอยู่ที่แปดร้อยคะแนนด้วยกันนะครับผมนะซึ่ง สองพันห้าร้อย คะแนนจะเท่ากับหนึ่งบาทแปดร้อยคะแนนเท่ากับประมาณสามบาทนั่นเองทุกคนนะสามบาทห้าสิบสตางค์นะ นะครับ ต่อมาถ้าเราจะหาเหรียญต่อก็ให้เรามาที่หน้าหลักทุกคนนะซึ่งหน้าหลักตรงนี้ก็คือเป็นหน้าของการอ่านข่าวมันจะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราก็เลือกอ่านข่าวนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นข่าวที่เขาให้เรามาเขาสุ่มให้แก่เรามาถ้าเราต้องการเลือกข่าวที่เป็นหมวดหมู่ที่เราสนใจก็ให้เราเลือกตรงที่ข้างบนแถบข้างบนนี้นะมันจะมีเมนูท้องถิ่น การเงินบันเทิงนะครับ การท่องเที่ยวสุขภาพอาหารนะครับอ่าหรือถ้าเรากดที่คำว่าบวกนี้มันก็จะเป็นในส่วนของการเลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจเลือกสุขภาพก็ไปที่สุขภาพนะครับ ผมตรงนี้นะ จากนั้นก็เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการอ่านข่าวอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ สมมตินะครับว่าผมอ่านข่าวนี้แล้วกันเนาะข่าวนี้ก็มันจะมีนะครับตรงนี้นะมันจะอ่านเราอ่านข่าวมันจะมีตัวนับเวลาที่เป็น อ่าวงรอบอ่ะเส้นรอบวงที่เป็นสีส้มนะครับ มันจะหมุนนะอ่าให้มัน อ่าวนรอบนะตัวเองให้ครบหนึ่งรอบนะ เมื่อวนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ เราจะได้รับคะแนนนะครับผมนะเขาว่าเลื่อนลงมาต่อเพื่อให้มันหมุนต่อนั่นเองทุกคนนะอ่ะแล้วก็หมุนต่อทุกคนนะแล้วก็อ่านต่อนะครับผมนะแบบนี้เลยนะรอจนกว่ามันจะหมุนครบหนึ่งรอบนะ ถ้าใครเป็นสายอ่านข่าวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากก็แค่อ่านไปทุกคนนะ อ่านไปพออ่านจบก็ได้รับเหรียญเข้ามานะครับ เราก็นำเหรียญที่เราได้รับมานั้นไปสะสมนะครับผมนะ เมื่อถึงยอดขั้นต่ำเราก็นำไปถอนเงินนะครับ เข้าบัญชีของ True Money Wallet เข้าบัญชีของ PayPal หรือจะเอาไว้เติมเงินค่าเน็ตก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรานะครับไปอ่านข่าวในส่วนของอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวช่องทางอื่นที่ไม่สามารถทำกำไรให้แก่เราได้นะครับผมนะตรงนั้นเราก็เสียค่าเน็ตฟรีนะ แต่ว่าถ้าเราอ่านผ่านแอป Cashzine นะ เราจะได้รับค่าเน็ตเข้ามาหรือจะได้รับเงินคืนเข้ามานั่นเองทุกคนนะอ่ะแบบนี้ถ้ามันขึ้นเป็นหีบสมบัติให้เราคลิกที่หีบสมบัติได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับผมอ่ะกดออกไปนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอ่านข่าวกันต่อได้จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข่าวต่อวันนะครับ ตรงนี้นะก็เหลือเฟือแล้วทุกคนนะจากการอ่านข่าววันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข่าวนะครับ ต่อมาเราก็สามารถที่จะหาคะแนนเพิ่มเติมนะครับ จากการที่เราชวนเพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนรับไปเลยนะครับ สามหมื่น คะแนนนะครับผมนะ ซึ่ง มันก็มีเงื่อนไขต่อนะว่าถ้าเราชวนเพื่อนไป เราจะได้รับหนึ่ง สามหมื่น คะแนนก็ต่อเมื่อคนที่เราเชิญนั้นนะครับ ได้ใส่รหัสเชิญของเรา ได้อ่านบทความไปหนึ่งรอบนะ ก็ได้รับไป เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็อีก หนึ่งหมื่น คะแนน จะได้รับก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราเชิญไปมีคะแนนสะสมอยู่ที่ สองพัน คะแนนจากการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็เล่นแอปนี้ติดต่อกัน สาม วันด้วยกันนะครับ อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนน อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนเราจะได้รับเมื่อเพื่อนของเรานั้นอ่านข่าวแล้วก็ได้รับเหรียญนะครับ เข้ามาอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับ แล้วก็ได้ล็อกอินเล่นแอปนี้ติดต่อกัน เจ็ด วันติดต่อกันนั่นเองทุกคนนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากที่เพื่อนของเราทำแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนของเราก็ยังเล่นต่อไปอีก เราก็จะได้รับรายได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนของเรานั่นเอง รายได้ก็คือว่าคะแนนนั่นเองเนาะ สมมติว่าวันนี้เพื่อนของเราทำได้ สิบ คะแนน เราจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คะแนนนั่นเองทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับ ส่วนการที่เราจะ อ่านเอ้ยไม่ใช่ดิดูวิดีโอก็คือตรงนี้นะมาที่คำว่าเสนอมันจะมีตรงนี้ทุกคนเห็นไหมบนมุมขวามือจะมีคำว่าบวกหนึ่งร้อยตรงนี้เรากดไปแล้วก็มีโฆษณาเข้ามาวิดีโอให้เราดูจนจบแล้วก็ถ้ามันขึ้นกากบาทให้เราปิดไปแล้วก็กดไปนะครับเราจะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเช็คอินรับเหรียญก็คือเป็นการหาคะแนนจากการเช็คอินรายวันหนึ่งวันเราสามารถเช็คอินได้ทำไมตรงนี้มันเป็นสีม่วงก็คืออ่าถ้าเราเช็คอินวันที่สองเราจะได้รับการ์ดนะการ์ดนี้เอาไว้ไปสะสมในส่วนของกิจกรรมที่เขาจะแจกอยู่ที่เงินรางวัลรวมอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนั่นเองทุกคนนะต่อมาเราก็มา ทำภารกิจเพิ่มเติมก็คือทำแบบทดสอบนะก็คือแบบสอบถามเชิญเพื่อนหมุนรับโชคนะแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับผมนะสำหรับคนที่สามารถสร้างวิดีโอนะครับคุณสามารถที่สร้างวิดีโอแล้วก็ ทำในส่วนของภารกิจนี้ได้นะครับตรงนี้นะอันนี้คือภารกิจของ ฟันฟลิปนะครับอันนี้ภารกิจของดองบาวทุกคนนะ อ่ามาถึงกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือกิจกรรมของการสะสมนะครับตรงนี้นะการ์ดเนาะอ่า สี่หมื่น บาทโบนัสสุดท้ายนะครับการ์ดตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปนะครับผมซึ่งเรานะต้องสะสมตัวอักษรให้ครบคำว่าแคสซีนผมมีอยู่ที่ C เก้า ตัวเก้าใบเก้าใบแล้วกันเนาะยังขาดนะครับใบ A แล้วก็กับใบ Z นะถึงจะครบนะหนึ่ง เอ่อหนึ่งบาทนั่นเองนะตอนนี้ผมมีอยู่ที่หกสิบเอ็ดบาทด้วยกันนะครับผมนะอ่าผมจะเปิดบัตรที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับผมนะอ่าตอนนี้คุณสังเกตว่าผมมีนะครับบัตรนะครบพอดีนะครับผมนะหนึ่งแถวด้วยกันผมก็กดตกลงไปนะครับแล้วก็กดสังเคราะห์นะครับผมนะปั๊บทุกคนนะสังเคราะห์สำเร็จอ่าเรามีตัวอักษรครบแล้วนับแค่ซีนแบบนี้นะครับแล้วก็กดตรวจสอบเลยนะครับ จากหกสิบเอ็ดเมื่อกี้ก็เป็นหกสิบสองแล้วนะครับผมอ่าที่เหลือผมก็ยังขาดตัว Z กับตัว A ต่อวิธีการที่จะหาบัตรก็คือ หนึ่ง การที่เราเช็คอินรายวันเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ สอง จากการที่เราเชิญเพื่อนไปนะครับก็กดคำว่ารับบัตรตรงนี้ไปแล้วก็กดคัดลอกแล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนของเรานั่นเองนะครับผมนะหรือจะไปแชร์ตรงที่กลุ่มต่างๆที่เป็นงานฟรีงานออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าวิธีการถอนเงินก็มาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือคะแนนที่เรามีอยู่นะอันนี้คะแนนยอดของฉันคือคะแนนที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับมานะครับณปัจจุบันนะครับผมนะรายได้วันนี้คือคะแนนที่เราทำได้วันนี้รายได้ทั้งหมดคือคะแนนที่เราทำได้ทั้งหมดตลอดที่ผ่านมานะครับผมนะอ่าเราก็มาถอนเงินกดคำว่าถอนเงินตรงนี้เลยนะครับ มาถึงของการถอนเงินนะครับ ตรงนี้เราก็มาดูคะแนนของเราผมมีอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ซึ่งเท่ากับ เก้าร้อยสิบเจ็ด บาทด้วยกันนะครับ ตรงนี้ซึ่งการถอนเงินมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จนถึง ห้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ เราสามารถที่จะถอนได้ยอดไหนเราก็มาดูว่ายอดนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันต้องใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ใช้คะแนนอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนน เราก็ต้องหาคะแนนสะสมให้ครบ แล้วก็มาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้คือ PayPal ด้วยกัน อ่ะ ก่อนที่เราจะไป PayPal เนาะ มาดูกันนะตรงนี้นะครับผมนะ เขาได้บอกว่าใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ ถัดไปนะตรงนี้นะ เราถึงจะได้รับเงินประมาณใช้เวลา ห้า วันด้วยกันเนาะ PayPal ก็เหมือนกันนะครับ สามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง สองร้อย บาทนะครับ ค่าโทรศัพท์ก็ หนึ่งร้อย บาท ห้า สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับ ประวัติการแลกของฉันก็คือประวัติการถอนเงินนะครับ ผมก็ได้ถอนไปทั้งสิ้นเยอะมากเนาะทุกคนนะ ผมก็เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นหลักหมื่นเกือบแสนหรือว่าเป็นหลักแสนบาทถ้าผมจะไม่ผิดนะจากแอปนี้นะเพราะว่าผมเล่นไปสองปีแล้วทุกคนนะก็ถือว่าคุ้มมากเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมได้รับมาคือจากการเชิญเพื่อนนะครับ ได้รับเยอะที่สุดนั่นเองทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมก็ถอนไปทั้งหมดกี่ยอดแล้วนะครับ อันนี้หนึ่งยอดนะ อันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ยอดเนาะ สี่ยอดกี่บาทอ่ะ ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทแล้วทุกคนนะ จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับผมนะ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้นะ ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดผมก็จะปักหมุดให้แล้วกันเนาะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ